พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องสาวจันทร์บ้านนาคือเก่าเนาะสิพาพี่น้องมาตำแจ่วมักเผ็ดเนาะสาวจันทร์สิเฮ็ดแจ่วกินส้มมักม่วงพี่น้อง ตอนแรกเขาก็ใส่มักเผ็ดลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ประมาณนี้เนาะพี่น้องนี่สาวจันทร์ยังสิใส่มักเผ็ดป่นอีกเนาะ ตำมักเผ็ดก่อนเนาะพี่น้อง มันบ่แหลกพี่น้องใส่เกลือก่อน ใส่เกลือไปนำเนาะพริกมันจังมันจังสิละเอียดเนาะพี่น้อง อ่าพอแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปแบบนี้เนาะพี่น้อง ใส่กระเทียมประมาณ สามหีมเนาะพี่น้อง ตำแจ่วกินส้มมะม่วงเด้อพี่น้อง น้ำลายไหลเลย น้ำลายแตกเลยพี่น้อง กินหอมหอม กินส้มมะม่วง ส้มมะม่วงหน่อย มีมะม่วงกระซอยนะพี่น้อง อืม เฮาก็สิใส่อ่าน้ำตาลพี่น้อง ถ้าจานสิเฮ็ดแจ่วปลาแดกหวานเนาะใส่น้ำตาลเฮาก็สิใส่หลายแน่ ใส่น้ำตาล นี่ก็แป้งนัวเนาะพี่น้อง เอ้า อันนี้ก็ สาวจันสิใส่มะเขือป่นลงไปเลยพี่น้อง ใส่พริกทั้งบางพริกแห้งบางพริกขั่วเนาะ มันจะได้สองรสชาติเลยพี่น้อง อืม แล้วเฮากะ ใส่ น้ำปลาแดกเนาะ อือหือเข้มข้นพี่น้อง เข้มข้น อุ้ยลืมพี่น้องสาวจันสิตำผักขะแยงใส่ลืมเนาะแต่ก็บ่เป็นหยัง สาวจันสิซอยใส่เนาะลืมแห้งอีหลี <laughs> มันเหี่ยวเลยพี่น้องผักขะแยงก็เหี่ยวแล้ว ใส่ผักขะแยงไปหน่อยนึงเนาะมันจังสิหอม ซื้อเนี่ยเราก็เผาเนาะมัน เดี๋ยวกินแบบบ้านเฮาก็หายากเลยพี่น้องเพราะว่ามันกับบ่มีคือบ้านเฮาเนาะมะม่วงกระซอกับบ่มีมันมีแต่มะม่วงแบบลูกใหญ่ๆเนาะเพิ่นขายลูกละยี่สิบบาท เศร้ายี่สิบบาทกับประมาณ ตีเป็นเงินคือจะเข้าก่อนเฮาอยู่บ้านก็ประมาณห้าหกพันกีบเนาะพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็เงินก็อาจจะขึ้นนั่นแหละเนาะเพราะว่าสาวจันก็บ่ได้กลับบ้านดนเลยก็อาจอาจจะขึ้นแล้วเนาะ เป็นไงพี่น้อง ก็ใส่ ปลาแดก ปลาแดกปลาขะแยงพี่น้องมาจากฝั่งลาวไปได้เลยเนาะพี่น้องคนฝากมาให้ อือ ป้าพี่น้อง อืมหอมหอม อืม แซ่บ แซ่บไปเลยนะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวเนาะ ป้าพอประหยัดพี่น้อง ฝากมาจากพี่น้องฝากมาใหายจากฝั่งลาวเนาะสาวจันกับประหยัดกินเนาะอย่ามันหมดเอาไปเก็บก่อนพี่น้อง แล้วก็เฮาก็สิใส่ข้าวคั่วลงไปพี่น้องบัดนี้ กิน เอ้า ฝา ฝาปิดอยู่ไสเนาะบัดนี้อ๋อ ตาลายเลยพี่น้อง ฟ้า แจ่วหวานพี่น้องแจ่วหวานปลาแดกปลาขะแยงเนาะ ซิมก่อน อืม เป๊ะ พี่น้องโคตรแซ่บเลยแซ่บอีหลีอีลอแซ่บกระดอกกระเดี่ย แซ่บแบบบุมีวันลืมเลยเนาะ แซ่บกระดอกกระเดี่ย ใส่ถ้วยแป้งนัวให้เนาะพี่น้อง อืม เนาะพี่น้อง แจ่วแจ่วหวานแจ่วปลาแดกตวงเนาะ แจ่วปลาแดกปลาขะแยงพี่น้อง อืม ว้า อือแซ่บไปกินกับมะม่วงพี่น้องปะ ไปเด้อ เนาะพี่น้องมะม่วงเฮากะ สจันไปซื้อเศร้าบาทพี่น้อง หน่วยเดียวเนาะเศร้าบาทบ่มีมะม่วงหน่อยกินเนาะพี่น้องสจันเนี่ยอยากกินมะม่วงกระซ้อบ้านเฮากับ บ่มีเนาะ เฮากินอันนี้ไปก่อนพี่น้อง กินได้คือกัน อยากกินสมแห้งเนาะพี่น้องมื้อนี้อากาศร้อนหลายเนาะ ง่วงนอน
อ่ากล้องมาทางนี้นะ <laughs> ยังไม่ได้ใส่กางเกง
อืม เนาะพี่น้อง แจ่วแล้วก็มักม่วงเฮา มาเด้อกินส้มนำสาวจันเด้อพี่น้อง อืม อืม มักถั่วแห้งเนาะพี่น้อง แซ่บ อืม มาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสักจานจิกๆตอนปลาแดกพี่น้อง อืม ใส่พริกน้ำนะพี่น้อง อืม ห่อนนะพี่น้อง อืม ตำปลาแดกปลาขะแยงเด้อพี่น้อง อุ๊ย <laughs> มันกระเด็น <laughs> มันหลุดมือพี่น้อง <laughs> นี่บ่เขาตาเจ้าของ อืมมาพี่น้องคำใหญ่ๆ ใส่มะเขือไปอีกเนาะ อืม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ทำทำเองกินเองแล้วก็ชมตัวเองนะคะพี่น้อง <laughs> อืม มาเด้อพี่น้อง ไอตอนหนึ่งเนาะ อันนี้อาจจะเป็นอ่า ปลาหยังปลาขาวเนาะพี่น้องมันเป็นปลาขะแยง เมื่อกี้ตอนปลาขะแยงเนาะที่มันอันที่มันหลุดมือสาวจันเมื่อกี้เนี่ย ตอนนั้นอ่าเขาเอิ้นว่าหยังเนาะ ตัวหนึ่งคำหนึ่งเลยพี่น้อง อืม อืม เหือจะย่อยพี่น้องหอดหลาย มากินเป็นหมูน้ำอ่าเป็นหมูสาวจันในเด้อพี่น้องกินคนเดียวกับแซ่บรีวิวกับบ่บันไดเนาะมันเหงาเนาะพี่น้องบ่มีหมู่ อืม หัวหอมน้ำเนาะพี่น้อง อืม อืมตำปลาแดกพี่น้อง ปลาขะแยง อืมคือมาแซ่บไปเลยเนาะ ได้เห็นหน้าคนเห็ดแจ่วเลยเนาะพี่น้อง <laughs> อืม มักม่วงกับ บ่บ่บ่สมเกินไปแล้วก็บ่หวานเนาะพี่น้องพอดีกำลังกำลังกินแซ่บเนาะสำนี้เนาะ อืม ขออนุญาตยกถ้วยด้วยพี่น้อง มันแซ่บแห้งเลย อยากกินหลายมื้อเนาะ อืม แซ่บแห้งจนยกถ้วยพี่น้อง อืม มือพี่น้อง ต่วยต่วย <laughs> ยั่วพี่น้องทั้งบ้านนะนี่ อืม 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 ขออีกสักต้นหนึ่งเนาะพี่น้อง เอาปลาขะแยงคือเก่าเนาะ ปลา พี่น้อง เงี่ยงมันเนาะ เงี่ยงปลาขะแยงพี่น้องระวังเนาะมันปักมือกับสิปวดเนาะ โอ้ย ใส่อันนี้พี่น้องกันหมักเผ็ดแห้งเนาะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ คำสุดท้ายพี่น้องสิไปละ อืม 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 ขออีกคำหนึ่ง <laughs> เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับ พาพี่น้องมากินส้มมะม่วงเนาะก้อยแจ่วปลาแดกเนาะสูตรของสาวจันเลยเนาะแจ่วจากแบบว่าอ่าประเทศลาวเขาเฮ็ดกินเนาะ แต่ละคนก็อาจจะเฮ็ดบ่คือกันเนาะแต่สาวจันก็มักเฮ็ดแจ่วใส่อ่าปลาแดกเนาะอ่าพี่น้องเพิ่นฝากมาให้จากฝั่งลาวเนาะปลาแดกปลาขะแยงแล้วก็ใส่ไอ้ กระเทียมข้าวคั่วอ่าผักขะแยงเนาะพี่น้อง แซ่บๆเนาะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้สาวจันในเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็สบายดีเนาะขอบอกขอบใจนะบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าเด้อ